สวัสดีครับ มาดูต้นพุทราที่ผมเสียบยอดไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนาะ ที่ อ่าเป็นพุทราไต้หวัน ฝั่งนี้ครับ พุทราน้ำอ้อยเบอร์สิบสอง เป็นพุทราหวานไต้หวัน หวานกรอบอร่อยครับต้นนี้ แล้วก็ผลใหญ่ด้วย แต่มันมีข้อเสียอยู่ตรงที่ มันไม่ดกมันมันติดผลค่อนข้างยากครับผม มันต้องมีสายพันธุ์อื่นมาช่วยเนาะ ตามหลักก็ต้องใช้เป็นพุทราห้าศูนย์ ที่ ต้องมาปลูกใกล้ๆเพื่อเป็นตัวช่วยผสมให้เขาดกขึ้นเนาะ แต่ผมไม่มี แล้วก็หาข้อมูลมาเขาบอกว่า พุทราแดงอินเดียก็ใช้ได้ พอดีผมมีพุทราแดงอินเดียอยู่แล้วเนาะ ผมก็เลยเอามาเสียบใส่เลย นี่ครับ ผมเลี้ยงกิ่งขึ้นมาเนาะ อันนี้ ผมตัดไว้หมด จริงๆเขาแตกขึ้นมาหลายกิ่งครับ เนี่ยเต็มหมดนี่เลย ผมตัดหมด ผมจะเลี้ยงไว้แค่กิ่งเดียวพอที่เป็น น้ำอ้อยเบอร์สิบสอง แล้วก็ แดงอินเดียตัวนี้ติดติดเร็วมากครับผม นี่ อาทิตย์เดียวเอง ถ้าแบบนี้ติดแน่นอนครับผมไม่ต้องกลัว พุทราติดง่าย เดี๋ยวรอให้ใบเขากลางอีกหน่อยอันนี้ผมก็จะไว้กิ่งเดียวเหมือนกัน เดี๋ยวแตกขึ้นมาสองยอดเนาะ มาไว้กิ่งเดียวพอ ก็ มันก็จะ พอดีกันครับผม อันนี้เขาก็เริ่มมีดอกแล้วแต่ จะยังไม่ค่อยติดหรอกครับ ผมก็ พอดีครับผมพอดี อันนี้เร็ว ประมาณ สองสาม เดือนเนี่ย เป็นดอกแล้วสองเดือน ถ้าเขาแตกขึ้นมาแล้วนะพุทราโตเร็วครับ แล้วก็พุทราชอบแดดเต็มวันตัวนี้ปีกว่าแล้วเนาะปกติมันต้องใหญ่กว่านี้ แต่ว่ามันมันอยู่ข้างกอกล้วย เดี๋ยวผมรอรอชุดนี้แหละ รอให้ใบเขากลางอีกหน่อย ใบเขาสมบูรณ์อีกหน่อยผมจะเอากล้วยออก กล้วยมัน มันน่าจะแย่งอาหารกันเนาะ มันไม่ว่ามันจะเลี้ยงให้ไม้ได้นิดมันก็ชอบ นะครับก็ คลิปนี้ก็มาอัปเดตให้ดูเฉยๆเนาะว่า เสียบยอดไปหนึ่งอาทิตย์เป็นยังไง เนี่ยครับ มือใหม่ใครอยากหัดอยากเสียบก็ พุทรานี่แหละครับผม พุทราพุทรากับน้อยหนาที่ผมแนะนำนะ มันจะเสียบง่ายมัน มันไม่มียาตรงเนี้ย ถ้า แผลสะอาดแผลสนิท ติดแน่ครับ ก็ คลิปนี้ก็มาแค่นี้ครับผม ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมครับขอบคุณครับ